สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องปรัชญาอะไรต่างๆเนาะ นะครับผม ผมมีคำถามนะครับผมว่าทุกคนอยากมีเงินไหมนะครับผมอยากรวยไหม แล้วก็ อยากซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรต่างๆนานาเป็นของเราทั้งหมดนะครับผม ใครๆก็มีความฝันแบบนั้นครับ อยากรวยอยากมีนู่นอยากมีนี่ แต่ว่า ในสมัยก่อนเราไม่คิดกันอย่างนี้นะครับผม ในสมัยก่อนเนี่ย เราคิดว่าเราจะอยู่ยังไง เราจะหากินได้แบบไหน เราไม่ได้คิดเรื่องแบงค์เรื่องอะไรนะเรื่องธนบัตรเรื่องเงินเรื่องอะไรนะครับผมวันๆคิดแต่เรื่องจะเป็นอยู่ยังไงหาอาหารยังไงนะครับผม เนี่ยเราทำฟาร์ม สามสี่ ชั่วโมงเนี่ยเราสร้างปลูกผักอะไรของเขาของเราเนี่ย เรามีบ้านที่ไม่ต้องซื้อ แต่ทุกวันนี้แม่งต้องซื้อนะครับผม ซื้อที่ดินซื้อบ้านอะไรต่างๆนะครับผม ซึ่งแม่งทุนนิยมนะครับผม ทุนนิยมมากแล้วก็โลกโลกเนี้ยสองศูนย์สองห้าเนาะทุนนิยมกำลังบูมเลยนะครับผมกำลังกำลังไปได้ดีนะผมไม่รู้จะพังตอนไหนนะ นะครับผม นะแต่ในสมัยก่อนเนี่ยเราไม่ต้องเช่าบ้าน ไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อบ้าน บ้านเราปลูกเอง เรามีฟาร์มไก่ฟาร์มผักอะไรเนี่ยเล็กๆ แล้วเราก็อยู่กันได้แบบว่าไม่ต้องหาเงินเยอะนะครับผม ไม่ต้องมีเงินเลยด้วยซ้ำนะครับผม แต่ในสมัยระบบราชาเนี่ยมีนะครับผมเป็นเหรียญเขาสร้างระบบทุนนิยมมาหลอกเรานะครับผมหลงให้เราอยู่ในโลกของมายาแบบเนี้ย นะครับผม แล้วเราก็จะหลงอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับผมสู้กับระบบพวกเนี้ย นะ นะครับผมระบบระบบทุนนิยมคืออะไรนะครับผมระบบทุนนิยมก็คือระบบตลาด ที่มันแข่งขันกันเนาะ นะครับผมแข่งกันไปแข่งกันมาเนี่ยทุกวันเนี้ย ซื้อหุ้นตัวนี้ซื้อหุ้นตัวนู้นซื้อหุ้นตัวนั้นนะครับผม วิจารณ์หุ้นตัวนี้วิจารณ์หุ้นตัวนั้นที่ผมเป็นอยู่เนี่ยนะครับผม นะ เรากำลังหลงหลงไปกับมันอยู่แล้วเราไม่คิดเลยนะว่าชีวิตเราเกิดมาเพื่ออะไรนะครับผม นะชีวิตเราเกิดมาเพื่ออะไร เราอยู่ไปทำไม นะครับผมตายแล้วเราไปไหน นะครับผม แล้วก็ทุกวันนี้เราทำงานวันละแปดชั่วโมงถึงสิบหกชั่วโมงนะต่อวันนะ อ่าปกติเลยกันแปดชั่วโมง เราเราทำงานแปดชั่วโมงกันนะ แทบทุกวันนะครับผมหยุดวันอาทิตย์นะครับผมเสาร์อาทิตย์อาจจะมีหยุดนะบางคน นะ แล้วก็เราทำงานกันเนี่ยเราไม่เราทำงานเราทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเราทำเพื่อใคร เราทำเพื่ออะไร เราทำเพื่อหาเงินใช่ไหมครับ แล้วเงินมันมาจากไหนมาจากรัฐบาลใช่ไหมนะครับผมมันมาจากรัฐบาลรัฐบาลสร้างเงินออกมานะครับผม แล้วแล้วรัฐบาลสร้างเงินออกมาทำไม ให้เราแข่งขันกันให้เราเป็นอย่างนี้นะครับผม อันนี้แม่งคือระบบทุนนิยมที่แท้จริงนะครับผม นะครับผม แล้วก็ไม่มีระบบไหนที่จะมาแทนที่แบบนี้ได้นะครับผม นะ เราก็อยู่กันไปเรื่อยๆเนี่ย โลกมันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับผม เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีหรือทางที่ร้ายมันก็แล้วแต่คนส่วนมากที่เราที่เขาจะทำอะครับผมว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปทางไหนนะครับผม แต่โลกนี้มันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยนะครับผมเราไม่ได้มานั่ง ขุดหินอะไรกันแล้วนะครับผมไม่ได้มานั่งตีหินก่อไฟอะไรกันแล้วไม่ได้มานั่งปลูกผักเหมือนในยุคกลางไม่ได้มานั่ง นั่งนั่งแบบว่านั่งชิลๆแบบว่าทำงานสามสี่ชั่วโมงนั่งชิลด้วยแหละกินอาหาร ทำอาหารกินเองอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่มีแบบนั้นแล้วนะครับผม มันจะมีแบบว่าเราหาแต่เงินเราหาแต่เงินเราหาแต่เงินนะ นะครับผมมีแต่หาเงินหาเงินไปเรื่อยจนกว่าเราจะตายครับ เพราะว่าระบบมันระบบมันมันก็เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยจนกว่ามีจะมีใครจะมาเปลี่ยนระบบอะครับ นะ อันนี้จะบอกให้คนทุกคนตื่นรู้เนาะแล้วก็ป้ายอะไรทุกอย่างเนี่ยที่มันสร้างออกมาเนี่ยแม่งสร้างออกมาด้วยภาพมายาทั้งนั้นนะครับผม เลี้ยวไปทางซ้ายเลี้ยวไปทางขวาเลี้ยวไปทางหน้าเลี้ยวไปทางหลังนะครับผมภาษาแบบนี้แม่งไม่เคยมีแต่เราอะไป ไปคิดค้นภาษาขึ้นมาแล้วเรามาพูดกันเนี่ย นะครับผม คนสมัยก่อนแม่งพูดกันไม่รู้เรื่องนะครับผมแต่เรามาพูดกันอย่างเงี้ย นะครับผมให้มันรู้เรื่องขึ้นมาให้มันเป็นอะไรขึ้นมาแบบเนี้ย นะครับผม สร้างภาษาพูดสร้างบ้านสร้างเงิน สร้างระบบ เศรษฐศาสตร์อะไรเงี้ยเศรษฐศาสตร์การเมืองเศรษฐศาสตร์นู้นเศรษฐศาสตร์นี้สร้างกฎหมายกันขึ้นมานะครับผม แล้วก็แม่งโลกแม่งเลยวุ่นวายทุกวันนี้ครับผมไม่รู้จะไปทางไหนแล้วผม แล้วก็ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยนะครับผมจนกว่าเราจะตายนะครับผมเพราะเราอยู่ในยุค สองพันยี่สิบห้าเนาะ นะครับผม เราก็อยู่ไปเรื่อยนะครับผมหาเงินไปเรื่อยทำงานเราแปดชั่วโมงถึงสิบหกชั่วโมง นะครับผมทำงานจันทร์ถึงเสาร์หยุดวันอาทิตย์วันเดียว นะครับผมแม่งก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยยกเว้นใครใครก็ตามที่มาปลดล็อกอิสระทางการเงิน อิสระทางการเงินคืออะไร ก็คือ การเล่นหุ้นการเทรดหุ้นอะไรต่างๆเนี่ย มันเป็นอิสระทางการเงินแต่เราต้องเสี่ยง อันนี้ผมจะไม่ ไม่มาพูดเรื่องเงินเรื่องเรื่องเทรดหุ้นอะไรนะผมมันจะไม่พูดนะครับผมแต่มันเป็นอิสระทางการเงินที่แท้จริงนะครับผมวันๆไม่ต้องทำอะไรเราก็ทำเหมือนในยุคก่อนนะครับผมนั่งชิล เทรดเสร็จนั่งชิลซื้อหุ้นซื้อหุ้นเป็นล้านสองล้านหุ้นแต่เราต้องปลดล็อกอิสระทางการเงินของเราก็คือการไปหาเงินมาแล้วเราก็ สร้างธุรกิจสร้างอะไรขึ้นมานี่เป็นระบบระบบทุนนิยมของมันเนาะใครจะสร้างธุรกิจใครจะสร้างอะไรก็แล้วแต่นะครับผมแต่มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผม นะครับผมแล้วก็ป้ายอะไรที่สร้างขึ้นมา แมคโดนัลล์ เค เอฟ ซี อะไรต่างๆที่เป็นบริษัทแบรนด์นะครับผมแม่งก็สร้างขึ้นมาจากมายาทั้งนั้นนะครับผม นะครับผมโลกนี้แม่งไม่มีอะไรจริงนะครับผม แม่งปลอมทั้งหมดเลยนะครับผมแต่สมองอะแต่สมองเราและประสาทสัมผัสทั้งห้า แม่งเชื่อว่าแม่งไม่ปลอมนะครับผม อันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับผมผมพูดแค่นี้นะครับผมว่าทุกอย่างแม่งปลอมไปหมดนะครับผมทั้งทั้งที่ ทั้งที่ทั้งทั้งที่ความจริงแม่งไม่ปลอมแต่ข้างในมันปลอมเข้าใจป่ะครับ ความจริงแม่งไม่ปลอมแต่ข้างในแม่งปลอม นะครับผม อันนี้แหละครับผมจะพูดไว้อันนี้ครับ โอเคครับผมผมเล่าแค่นี้แหละครับขอบคุณครับที่รับฟัง